สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ แกงจืดฟักใส่ ใส่หมูสับนะคะ มาหมัก มันจะหมัก หมักหมูนะคะ หมูต้องหมักสักหน่อยเขาจะได้มีรสชาติค่ะ ก็ใส่ ซอสปรุง ปรุงรสนะคะ ตาภูเขาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทยเหยาะสักหน่อยไม่ต้องเยอะ นิดเดียวพอ หมูนี่เราใช้ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ แล้วหมักไว้อย่างนี้แล้ว ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา กดให้ทั่วๆใส่เก็บตู้เย็นไว้ก่อน ฟักเขียวซื้อมาแล้วเราก็ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มา ตัดหัวท้ายออกค่ะ หั่นเป็นสองท่อนก่อนนะคะ มันจะได้ปอกง่ายๆ ท้ายนี่ก็เอาออกนะคะ ขูดเปลือกออก เอาตอนเขียวๆนี่ออกเลยนะคะ แล้วเราก็จะหั่นอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ เอาช้อนขุด หรือจะเอามีดก็ได้นะคะ เอาไม่ต้องออกนะคะ นะประมาณนี้นะคะ อย่าให้บางเกิน บางเกินเวลาเราต้มเสร็จแล้ว อาจจะนิ่ม มันจะไม่ มันจะเละเกินไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเราจะหั่นให้หมดนี้แล้วก็ไปต้มค่ะ ค่ะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ใส่ฟักก่อนนะคะ ใส่ฟักลงไปต้มก่อนค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะ ระวังเขาล้นนะคะ พอเขาเดือดขึ้นมาเราก็จะใส่หมูเลยค่ะ ค่ะพอเดือดขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ทีนี้เราจะใส่ เอ่อที่ ทำน้ำซุปเนี่ยค่ะ ของฟ้าไทยนะคะใส่สักหน่อยหนึ่ง ให้น้ำซุปก็หวาน แล้วเราก็เหยาะน้ำตาลนิดนึงนะคะ ใส่เกลือป่นสักหน่อยค่ะ ต้มสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมาใส่หมูสับนะคะหมูสับที่เราหมักไว้นะคะ ถ้าใครชอบหมูมากก็ใส่มากหน่อยก็ได้นะคะ แต่เป็นที่บ้านกินหมูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็ก็ได้นะคะไม่น้ำแกงก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าบ้านไหนชอบหมูเยอะๆก็ใส่เยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ ไปช้อนฟองออกค่ะ อากาศร้อนๆบางทีระคายคอหรืออย่างเงี้ยรับประทานอย่างนี้ดีนะคะมันแก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ เป็นฤทธิ์เย็นค่ะ ฟักเขียวนี่เป็นฤทธิ์เย็นนะคะแก้ร้อนในได้ดี ทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งค่ะ แล้วก็ชิมดูว่ารสชาติเป็นไง ซอสปรุงรสอีกหน่อยหนึ่ง พอฟักข้าวนิ่มแล้วอย่างนี้เราก็ใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่ชามกัน ค่ะทีนี้เรามาเสิร์ฟใส่ชามนะคะ ซดน้ำแกงร้อนๆอุ่นๆอย่างนี้ ทำให้ คล่องคอชุ่มคอดีค่ะ แก้ร้อนในดี ซุปน้ำแกงเยอะๆแล้วเราก็ ใส่ผักขึ้นช่ายสักหน่อยถ้าชอบนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะลองทำดูนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ